ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์กาฬสินธุ์ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ครับกับคลิปวันนี้นะครับ ผมจะนำเสนอแนวทางในการศึกษาและสะสมนะครับเหรียญหลวงปู่ทวดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่มีการ จัดสร้างนะครับ คือเหรียญหลวงปู่ทวดหัวโตปี 2530 นะครับ ครับ <coughs> โดยเหรียญนี้นะครับออกจากวัดช้างให้โดยตรงนะครับ ครับเนื่องในวาระพิเศษนะครับ ในหลวงรัชกาลที่9ครบรอบ 60 ชันษาของท่านนะครับปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับ โดยพ่อท่านนองวัดทรายขาวนะครับผู้ปลุกเสกและเกจิอาจารย์สายภาคใต้อีกหลายรูปนะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ที่มีมวลสารในการจัดสร้างดีนะครับ และการปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับ ผมจึงอยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้ศึกษาและสะสมนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ เดี๋ยวนี้เริ่มหายากแล้วนะครับ ส่วนองค์ที่ผมนำมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมวันนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ อยู่ในสภาพผ่านการใช้มานะครับ ครับ โดยข้างหน้านะครับ เป็นรูปแบบหลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธิบนบัวคว่ำบัวหงายนะครับ คือทำบล็อกเหมือนกับบล็อกรุ่นแรกเหรียญหัวโตรุ่นแรกปี 2500 นะครับ แต่เหรียญนี้เขาเรียกว่าหัวโตรุ่นที่2นะครับ ครับ เป็นเหรียญเสมานะครับครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ที่มีประสบการณ์สูงนะครับ เพราะว่ามวลสารที่นำมาจัดสร้างนะครับ เอามวลสารของห่วงเหรียญและ เนื้อโลหะต่างๆนะครับ สมัยเก่านะครับ โดยการปลุกเสกของเกจิอาจารย์อีกหลายรูปนะครับ โดยเฉพาะพ่อท่านนองแห่งวัดทรายขาวนะครับ เป็นเจ้าพิธีนะครับ ออกในนามของวัดช้างให้นะครับ ครับ ถ้าท่านมีโอกาสนะครับ เจอที่ไหนนะครับ ให้เก็บสะสมได้เลยนะครับ เหรียญหัวโต รุ่น2นะครับ ปี 2530 นะครับ ข้างหลังเป็นรูปอาจารย์ทิมนะครับ ครับ โดยใช้แบบเดิมกับเหรียญหัวโตรุ่นแรกเลยนะครับ ครับ แต่เหรียญนี้สภาพผ่านการใช้มาครับ เลยเนื้อหาเลยดูง่ายนะครับ ครับ ผมจึงอยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้สะสมเหรียญนี้นะครับ ราคาพอจับต้องได้นะครับ คือหลักพันต้นๆถึงหลักพันกลางๆ แล้วแต่สภาพนะครับ ครับเหรียญหัวโตรุ่น2นะครับ ครับ วัดช้างให้นะครับ ปี 2530 นะครับ ครับสำหรับคลิปวันนี้ผมก็ขอจบเท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาเช่นเดิมนะครับ จากผมพงษ์กาฬสินธุ์ครับ